น้องผักกาดไหลมาเต็มกระดาน 3,200 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสายปั่นกันทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆไปตะลุยเกม Way of the qilin หรือน้อง กิเลนซิ่งของเรานะคะ แล้วนี้น้องมีโค้ดลับมาฝาก 3 คำเลยนะคะพี่ๆ โค้ดแรกคำว่าแจกไปค่ะไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดนะคะอยู่ที่ 400 นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 1 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวนี้น้องจะพาพี่ๆไปตีตั๋ว6กันก่อนเลยละกันนะจ๊ะพี่ๆ บอกเลยว่าปั้นทุนรอบนี้ บอกเลยว่าสำหรับคนทุนน้อยนะจ๊ะ ไปค่ะ ตามสูตรนี้กันมาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าโคตรปังโคตรจึ้งเลยนะคะ รอบนี้ยังไง มับ ล้างหน้าเกลือล้างหน้าเกลือกันก่อนที่ 10 หมุน ยังไงคะ ดอกนี้น้องเคไหลมาก่อนเลยบวกไป 5และ Y มาเชื่อม A จังหวะนี้บวกไปอีก 2และถุงทองไหลมาอีก 48 และ Y มาเชื่อม 10 จังหวะนี้บวกไปอีก 81 บอกเลยว่าสวยๆ และได้รุ้น scatter อีกนะคะ ยังไงมับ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  นึกว่าน้อง scatter จะเข้ารางวัลก้อนโต 136 เลยนะคะพี่ๆ ไปค่ะ ไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่า คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆคนไหนอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนเล่นแล้วมันนิ่งนะคะ ก็ขยับตั๋วไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอย่าไปย้ำมันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่เอานะ ไปค่ะกดมือไปก่อนละกัน ถ้าอย่างนั้นมับเขาให้ ยังไงเปิดแรกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างนี้ต้องย้ำหน่อยละกัน ถ้าอย่างนั้น มับเขาให้และวายมาเชื่อมเจบวกไป2ยังไงโอ้โหและ scatter ขาดอีกตัวหนึ่งเท่านั้น และน้องเคไหลมาครึ่งกระดานจังหวะนี้บวกไป5และน้องเจไหลมาอีก 0.90 และผักกาดไหลมาอีก 38 อุ้ยและน้อง10มาเชื่อมจังหวะนี้บวกอีก7และวายมาเชื่อม A เต็มกระดานแบบนี้บวกอีก606บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ รอบนี้ น้องเคไหลมาอีก9ไหลไม่หยุดชุดไม่อยู่จริงๆ และน้องผักกาดไหลมาอีก48ยังไง มาพอให้โอ้โหนึกว่าจะไหลต่อเนื่อง รางวัล super mega 730บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ รอบนี้ไปค่ะงั้นต้องขอย้ำอีก10หมุนเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่ๆยังไงอย่าไหลทิ้งไหลขว้างก็พอ น้องเคไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไป3และถุงทองไหลมาอีก3ยังไง ขอแบบเข้าเต็มข้อรอดเต็มแข้งหน่อยได้ไหมจ๊ะน้องกิเลนซิ่งของเราวันนี้ ขอแบบไหลสวยๆเลยได้ไหมคะ มาพอให้บวกไปก่อน8และน้อง10ไหลมาอีก4โอ้โห นึกว่าจะไหลแบบต่อเนื่อง ไปค่ะลุ้นกันยาวๆเลยนะคะพี่ๆขาจังหวะนี้น้องเจไหลมาก่อนเลย และถุงทองไหลมาอีกบวกไป1และน้องผักกาดไหลมาอีก2โอ้โหบอกเลยว่าอยากได้แบบไหลสวยๆหน่อยได้ไหมคะน้องกิเลนของเรา ไปค่ะขยับไปที่ตัว8เลยแล้วกันนะคะกดมือกันไปก่อนมับเข้าให้บวกไปก่อน6ยังไงและน้องคิวไหลไปก่อนเลย 0.80 และมาเชื่อม10จังหวะนี้บวกไป3และผักกาดไหลมาเชื่อมบวกไปอีก18อุ้ยแล้วน้องถุงทองไหลมาเต็มกระดานบวกไปอีก864บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะรอบนี้รางวัล super mega 892ไปค่ะสงสัยต้องซื้อฟรีหน่อยละกันนะคะรอบนี้ขอวัดใจขอวัดดวงกันหน่อยละกันนะคะเดิมพันไปที่600ยังไงมับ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  บอกเลยว่าได้คูณมาเพิ่มอีกหนึ่งขอแบบไหลสวยๆหน่อยนะจ๊ะวันนี้ขอลองซื้อฟรีกันหน่อยละกันยังไงซื้อฟรีจะดีอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะคะมารอรุ้นกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าและน้องเคไหลมาก่อนเลยบวกอีก19อย่าไหลทิ้งไหลขว้างก็พอวันนี้เดิมพันวัดใจเลยแล้วกันนะคะพี่ๆบวกไปก่อน12นะคะจังหวะนี้น้องเจไหลมาอีก2ยังไง ไม่มีตัวไหลเลยนะ ขอแบบไหลสวยๆหน่อยได้หรือเปล่าจ๊ะน้องกิเลนซิ่งของเราขอแบบท้ายซิ่งๆหน่อยได้ไหมจ๊ะยังไงมับเขาให้ยังไหลทิ้งไหลขว้างอยู่ โอ้โหและจังหวะนี้บวกไปก่อน43ยังไงนะน้องเคลไหลไปก่อนบวกไปอีก35เอานึกว่าจะเอาเรื่องโค้ดลับที่2นะคะคำว่าโหด ไปค่ะลุ้นอีก7หมุนลุ้นกันยาวๆบวกไปก่อน93ยังไงและน้องเคไหลมาอีกจังหวะนี้บวกไปอีก24เฮ้ย ไม่ไหลแบบต่อเนื่องเลยนะเอาแล้วไงน้องกิเลนซิ่งเล่นฉ่ำอีกแล้วไงนะคะรอบนี้เหลืออีก5หมุนยังไง มับ โอ้โหน้องเหรียญไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไป326และได้บวกสปินมาอีก1และบวกไปก่อน91ยังไงน้องเคช่อง3ไหลมาอีกบวกไป3บวกไป67และวายมาเชื่อมจังหวะนี้บวกไปอีก165นึกว่าจะไหลยาวๆรางวัล super mega 650ถือว่าโอเคอยู่นะคะรอบนี้ไปค่ะและได้บวกฟรีมาอีก1ยังไง มับ เหลืออีก3หมุนสุดท้ายเอาแล้วได้บวกฟรีมาอีก1ยังไง และน้อง10ไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้บวกไป90 โอ้โหน้องเอไหลมาเชื่อมจังหวะนี้บวกไปอีก43เอ้ยแล้วน้องเคไหลมาอีกบวกไป92และน้องเจช่อง2นึกว่าน้องเจช่อง2จะลงนะโอ้โห รางวัลก้อนโต226และได้ free spin เพิ่มมาอีก1ลุ้นกันยาวๆเลยนะคะพี่ๆค่ะยังไงและหมุนสุดท้ายนี้ จะได้หรือเปล่า ขอแบบจบสวยๆหน่อยได้ไหมและบวกก่อน248และผักกาดมาเชื่อมจังหวะนี้บวก422และวายมาเชื่อมเหรียญจังหวะนี้บวกอีก2,436โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะคะรอบนี้ ขอยังไงได้อย่างนั้นจริงๆเลยนะคะน้องกิเลนซิ่งของเรารางวัล super mega 3,165 เลิศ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 ไปค่ะน้องเคไหลมาก่อนเต็มกระดานบวกอีก936ยังไงอุ้ยและน้องเจไหลมาเชื่อมบวกอีก16น้องเหรียญช่อง2ลงหรือเปล่าโอ้โหน่าเสียดายจัด รางวัล super mega 952ไม่เป็นไรค่ะช็อตนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคะจบไปที่ 5,229 ไปค่ะงั้นขอย้ำไปอีก10หมุนเลยแล้วกันนะคะตั๋ว8ยังไง ตั๋ว8กระแทกใจจริงๆเลยนะคะรอบนี้ถือว่าดีเอาเรื่องจัด เปิดโปรไปทีหมับหมับหมับ สูตรนี้ท่านได้แต่ไหนมาบวกไปก่อน3และวายมาเชื่อมคิวบวกไปอีก6เอ้ยน้องผักกาดช่อง3ไม่ลงและเคไหลมาก่อนจังหวะนี้บวกไป9และน้องถุงทองไหลไปอีก21และน้องคิวไหลมาเชื่อมเต็มกระดาน9 366ยังไงรางวัล super mega 967เอาเรื่องจัดเลยนะคะรอบนี้ขอขยับตัวไปที่ตั๋วยี่เลยละกัน ตั๋วยี่ขยี้ใจจังหวะนี้บวกก่อน48ยังไงหมับไม่มีตัวไหลต่อและเคไหลมาเต็มกระดานบวกไป40และมาเชื่อมจังหวะนี้บวก108และวายมาเต็มกระดานจังหวะนี้2040โอ้โหช็อตนี้ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะน้องวายเต็มจอเลยทีเดียว รางวัล super mega 2188เลยนะคะเมื่อกี้ เอาเรื่องจัด วันนี้น้องกิเลนซิ่งของเราท้ายซิ่งจริงๆเลยนะคะยังไงและบวกไปก่อน7เลยจังหวะนี้ไม่มีตัวไหลต่อต้องกดเมินก่อนละกันถ้าอย่างนั้นมับจังหวะนี้น้องเคไหลไปก่อน48และเจไหลมาอีก2เฮ้ย งั้นขอย้ำอีก10หมุนเลยละกันนะคะน้องตั๋วยี่ของเรา ยังไงตั๋วยี่ขยี้ใจหรือเปล่ารอบนี้น้องวายมาเชื่อมไม่ได้ใช้โอ้โหน่าเสียดายจัด และยังเหลืออีก8หมุนให้รุ้นกันยาวๆสุดท้ายนี้ยังไงน้องผักกาดไหลมาเต็มกระดาน 3,200 เอาเรื่องจัดเลยนะคะรอบนี้ ลายปุยลุยไป โอ้โหโค้ดลับที่ 3 คำว่าเกิน รางวัล super mega 3,344 เลยนะคะ รอบนี้ถือว่าสวยๆเลยนะคะ ยังไงและน้องเคไหลมาเชื่อมบวกไป24 และน้องคิวไหลไปอีก 4 และ Y มาเชื่อม A เต็มกระดานแบบนี้ 453 และ Y มาเชื่อมผักกาดบวกอีก 2,316 และมาเชื่อมน้องดงดองอีก 330 โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะ รอบนี้รางวัล super mega 3,143 พอค่ะ พอพอพอวันนี้ต้องขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ พี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ